สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่ตามไม่ทันหรือว่ายังไงนะคะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้จ้ะพี่เบอร์โทรทิ้งไว้ใต้คลิปนะ 084-065-9180 จ้ามาจ้ะพี่รายการแรกนะ รายการแรกพี่เป็นพระบูชาจ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่แต่ว่าองค์พระเยอะมาก ตรงกลางจะเป็นพระพุทธองค์ใหญ่นะพี่นะ ตรงข้างๆก็จะมีพระเยอะมากจ้ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่นะ อันนี้คือสภาพใต้ฐานนะพี่นะ สภาพใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะ รายการนี้หนูเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะ ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงไม่มั่นใจยังไงพี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์ค่ะพี่ขานะคะ นี่คือสภาพด้านหลังพี่ สภาพด้านหลังก็องค์พระเยอะเหมือนกันนะ หนูไม่ทราบว่าเป็นพระที่ใดนะพี่นะเนี่ยค่ะ รายการนี้ 1,500 บาทนะพี่นะ ปลายทางบวก100 บาทนะพี่นะ เก่ามากสวยงามมากพี่นะคะ 1,500 บาทพี่สภาพใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่ พระค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ คุณลูกค้า พระค่อนข้างมีน้ำหนักพี่นะคะ เปิดไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษจ้ะพี่ 1,500 บาทจ้ะ ขออภัยนะ 1,500 บาทจ้ะพี่นะคะ องค์พระเยอะมากนะคะ องค์พระเยอะมากนะจ๊ะพี่นะนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะ 1,500 บาทนะคะ พี่ปลายทาง 50 บาทนะ เอ้ยไม่ใช่ปลายทาง 100 บาทนะพี่นะ ขออภัยพี่จ๋า โอเคจ้ะองค์ต่อไปเลยจ้ะพี่ องค์นี้จะเป็นแบบ คล้ายๆพระชัยหรืออันอย่างนั้นแหละค่ะพี่นะคะ แล้วก็จะมีเบี้ยแก้ จะมีตะกรุดเซตนี้ 900 บาทพี่ เซตนี้หนูขอไว้ที่ 900 บาทนะพี่นะ ตามสภาพนะ พระก็ค่อนข้างเก่านะพี่นะ เพราะว่าส่วนตัวเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ นะคะ มีเบี้ยแก้ มีตะกรุดนะ จะมีองค์พระเป็นพระชัยหรือเปล่าคะพี่นะคะ ชุดนี้นะพี่นะขอไว้ที่ 900 บาทพี่ปลายทาง 50 บาท อันนี้พระชัยพี่ อันนี้ 700 บาทจ้ะ ซูมกล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้ 700 บาทนะพี่นะ ปลายทาง 50 บาทพี่นะคะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะพี่จ๋าเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อทบ อันนี้ 700 บาทเช่นกันพี่ตะกรุดมี4ดอกนะ เป็นตะกรุดดอกเล็กของหลวงพ่อทบลายธงชาติพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ 700 บาทพี่เป็นสายคาดเอวนะ ปกป้องคุ้มภัยนะพี่นะนะคะ700 บาทพี่นะคะ เป็นลายธงชาตินะพี่นะ เป็นของหลวงพ่อทบปัจชนแดนนะ 700 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้ไม่มั่นใจเป็นหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะพี่นะ อันนี้แม่ค้าไม่มั่นใจนะพี่นะ อันนี้ 500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ อยู่ในหลอดอย่างนี้นะคะพี่นะคะ อันนี้ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะ 500 บาทจ้า ส่วนรายการนี้เป็นสร้อยหลวงพ่อท่านฉุยพี่พร้อมสร้อยนะ ขอไว้ที่ 600 บาทพอจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจลุนะพี่นะ เป็นแบบจลุ แล้วก็ข้างๆก็จะมีขอบอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ สร้อยก็อย่างที่เห็นเลยพี่นะคะ รายการนี้ 600 บาทพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่ 600 บาทนะพี่นะ ปลายทาง 50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะ พี่จ๋าไม้แกะหลวงปู่ทิมพี่ 700 บาทจ้ะ เป็นไม้แกะรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะ แต่แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นไม้อะไรพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้เลยจ้ะ นะจ๊ะเก่ามากสวยงามมากนะรายการนี้ขอไว้ที่700บาทจ้าส่วนรายการนี้แพะพี่ <laughs> แพะไม่มั่นใจนะพี่นะ600บาทพอจะเก่ามากพี่สวยงามมากนะสภาพเก่าๆสวยๆพี่นะคะรายการนี้600บาทจ้าส่วนรายการนี้พี่ขุนแผนปูทิมด้านหลังก็จะเป็นพระกิ่งนะองค์นี้500บาทพอจะพี่นะคะ ด้านหลังจะเป็นพระกิ่งอย่างนี้จ้ะพี่500บาทจ้ะสลอดกอลูกเล็ดพี่600บาทจ้ะเขย่าจะมีเสียงกิ่งเขย่าจะมีเสียงกิ่งนะคะคุณลูกค้ารายการนี้ขอไว้ที่600บาทพอจ้ะ รายการนี้600บาทนะพี่นะปลายทาง50บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อพิษหรือเปล่าไม่มั่นใจพี่นะอันนี้600บาทจ้ะ เก่ามากพี่ดูความเก่าสิคะพี่นะคะเก่ามากอันนี้พี่เก่าจริงนะคะ ตามสภาพนะพี่นะตามสภาพนะนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมพี่ add ไลน์ได้เลยค่ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ084-065-9180 600บาทจ้ะอันนี้ก็ไม่ทราบพี่อันนี้500บาทพอจ้ะ เป็นเหมือนเชือกถักนะพี่นะเป็นเหมือนเชือกถักพี่นะคะ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงถามว่าหนักเยอะไหมก็ไม่ได้หนักเยอะพี่นะ500บาทจ้ะ อันนี้ก็500บาทเช่นกันพี่นะคะ อันนี้เป็นตะกรุดหรือเบี้ยแก้ไม่รู้พี่นะคะ นะคะ องค์นี้ก็500บาทนะพี่นะนะคะปลายทางมีรอยจานไหมพี่ขา มีรอยจานนะองค์นี้500บาทอันนี้จะเป็นเขี้ยวหลวงพ่อป่านพี่ เขี้ยวพ่อป่านนี้ขอไว้ที่900บาทนะพี่นะเริ่มกรอบพลาสติกพี่ สภาพสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะพี่เขี้ยวนี้900บาทจ้ะ ประหลัดขิก ประหลัดขิกนี้ขอไว้ที่700บาทพอจ้ะพี่ประหลัดขิกนี้ขอไว้ที่700บาทนะพี่นะนะคะ700บาทปลายทาง50บาทพี่จ๋ามีดจ้ะ มีดความยาวมีดเล่มนี้แป๊บหนึ่ง ความยาวมีดเล่มนี้พี่ รวมปลอกรวมด้ามนะอยู่ที่6นิ้วพี่รวมปลอกรวมด้าม6นิ้วพี่นะคะพันเชือกเก่าๆมีตะกรุดอยู่3ดอกพี่สภาพด้านในจะเป็นทรงขุดว่านความยาวของใบมีดอยู่ที่3นิ้ว ใบนะใบ3นิ้วพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมพี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะเล่มนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่ดูความเก่านะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะอันนี้คือเล่มที่1นะอันนี้คือเล่มที่1จ้ะพี่ 1,000 บาทพี่เป็นมีดขุดว่านหลวงพ่อเดิมส่วนรายการนี้หลวงพ่อเดิมเช่นกันจ้ะพี่อันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ7นิ้วพี่ ความยาวอยู่ที่ประมาณ7นิ้วพี่ขานะคะได้มาสภาพอย่างนี้พี่ได้มาสภาพอย่างนี้เป็นตะกรุดนะแต่มันหลุดเข้าไปข้างในพี่มันหลุดเข้าไปข้างในพี่ขารายการนี้ 1,000 บาทเช่นกันพี่ขาใบนะความยาวของใบเล่มนี้อยู่ที่ประมาณ3นิ้วค่ะพี่ขานะคะมีดจะเป็นทรงปลายแหลมมีดจะเป็นทรงปลายแหลมพี่เล่มนี้ 1,000 บาทเช่นกันพี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทเช่นกันนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมทรงปลายแหลม 1,000 บาทพี่ปลายทาง50 บาทจ้ะปิดเล่ม1เล่ม2แจ้งได้พี่ขาพระยอดขุนพล พระยอดขุนพลนี้นะพี่นะขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เก่ามากพี่พร้อมกรอบนั้นเนื้อจะเป็นเนื้อสีแดงออกแดงๆนะพี่นะ500 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบค่ะพี่ขานะคะ นะคะ อันนี้ก็500 บาทพี่นะคะ นะคะ พี่500 บาทนะ ส่วนรายการนี้หลวงปู่ทิมพี่700 บาทจ้ะ ปู่ทิมนี่700 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ พี่ขาพลาสติกค่อนข้าง หมุนหมุนมองยากนิดนึงนะพี่นะคะ หลวงพ่อเงินนี้แม่ค้าไม่ทราบพิมพ์นะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบว่าเป็นพิมพ์อะไรพี่มาในเรื่องกรอบพลาสติกเก่าพี่องค์นี้600 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่รูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เป็นพระรูปหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่รูปหล่อจีนจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อจีนก็500 บาทนะ เก่ามากพี่นะคะ แล้วก็สวยงามมากด้วยพี่นะคะ500 บาทนะ ส่วนรายการนี้กุมารหลวงพ่อกลวยพี่จ๋า600 บาทจ้ะเป็นกุมารหลวงพ่อกลวยนะพี่นะเนื้อตะกั่วเปิดหน้าเปิดหลังพี่นะคะ600 บาทจ้ะ ตามสภาพเลยค่ะพี่นะคะ600 บาทจ้ะพี่จ๋ารูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้500 บาทพี่ใต้ฐานมีรอยจานนะ ใต้ฐานมีรอยจานพี่เก่าสวยจ้ะนะคะ ตามสภาพเลยนะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพระหน้าปกจ้ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกนะ องค์นี้500 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นพระหน้าปกจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้เป็นปิดตาพี่ ปิดตายันยุ่งนะคะพี่นะคะ เก่ามาก แล้วก็สวยงามมากพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน องค์นี้ก็500 บาทพี่ไม่ทราบเนื้อนะ องค์นี้แม่ค้าไม่มั่นใจเนื้อพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะ500 บาทจ้ะปูเอี่ยมพี่ปูเอี่ยมนี้เขา500 บาทเช่นกันพี่เป็นฉลุนะ เป็นฉลุจ้ะพี่ตามสภาพเลยนะ500 บาทจ้าพี่จ๋าหลวงพ่อแดงพี่หลวงพ่อแดงนะ เป็นเหรียญพ่อแดงพี่นะคะ องค์นี้500 บาทพี่จ๋าปลายทาง50 บาทจ้ะเต่าจ้ะพี่ เต่านี้ก็500 บาทนะจ๊ะนะคะ หลวงปู่หลิวพี่นะคะ ตามสภาพเลยพี่นะคะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้พ่อกันพี่พ่อกันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะ เลื่อมกรอบสวยงามมากพี่นะคะกรอบนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่ากรอบเลนหรือกรอบอะไรพี่นะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันพี่700 บาท อุ้ยพี่ขอไปแป๊บนึง แป๊บเดียวพี่ขอไป โอเคจ้ะพี่ มือไม้ ส่วนรายการนี้พี่เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพ่อกลวยนี้พ่อเหรียญกลมพ่อกลวยนี้ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันนะพี่นะ700 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะส่วนรายการนี้หลวงพ่อทวดพ่อทวดนี่ก็ขอไว้ที่700 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ พ่อทวดนะ700 บาทจ้ะซุ้มกอ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ตามสภาพเลยนะภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์จ้ะพี่084-065-9180นะท้าวเวสพี่ ปูหมุน500 บาทจ้ะ เป็นท้าวเวสปูหมุนนะคะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนพี่จ๋า องค์นี้500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทเลยค่ะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะโอเคนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าท่านใดสนใจรายการไหนภาพไปชัดภาพเบอร์ยังไงนะคะคุณลูกค้าสามารถโทรหาแม่ค้าหรือ add ไลน์นะ 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์นะคะพี่แม่ค้าใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ฝากขอบคุณลูกค้าใหม่ลูกค้าก่อนนะคะพี่ที่คอยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่แล้วก็ที่ช่วยอุดหนุนกันมาตลอดนะคะพี่ค่ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า